สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูคิ้วที่สักไปหนึ่งครั้ง ติดดีสีสวยตั้งแต่ครั้งแรก ผ่านไปเกือบปีลูกค้าบอกมาเติมสีคิ้ว เพราะสีคิ้วเริ่มจางแล้ว อันนี้ก็เป็นการเติมสีคิ้วรอบสองนะคะ ที่ผ่านไปหกเดือนขึ้น ช่างพัดก็จะถือว่าเป็นการเติมคิ้วในรอบปีค่ะ คือราคาเติมสีในรอบปีก็จะใกล้เคียงกับราคาทำใหม่เลยนะคะ แต่ด้วยที่เป็นลูกค้าเก่าเราจริง ช่างพัดก็ยังคิดในราคาลูกค้าเก่าค่ะ ราคาสักคิ้วแต่ละร้าน ราคาก็จะแตกต่างกันไป ตั้งแต่หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสนก็มีนะคะ การเติมสีคิ้วรอบสอง แต่ละร้านก็จะคิดราคาแตกต่างกันไปอีกเช่นกันค่ะ บางร้านเติมฟรี เพราะว่าบวกราคาเพิ่มตั้งแต่ครั้งแรกไว้แล้ว บางร้านคิดค่าเติมเพิ่ม อย่างร้านช่างพัดก็จะคิดค่าเติมเพิ่มในรอบสองค่ะ คิดเพิ่มเพราะว่าช่างพัดจะเป็นคนมือแม่น สักคิ้วครั้งเดียวส่วนมากติดดีสีสวย ยกเว้นงานแก้ไขนะคะ อย่างเช่นเคสนี้ แต่ถ้าเป็นเคสงานแก้ไขปรับทรงและลบส่วนเกินก็ต้องมีรอบสองแน่นอนค่ะ ก็อยู่ที่ว่าคิดราคาต่อครั้งหรือจ่ายแถมเติมฟรี ถึงลบเพิ่มจนคิ้วสวย ก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงที่ทำไว้กับทางร้านค่ะ เพราะมีทั้งแบบว่าจ่ายต่อครั้งและแบบเหมาจ่ายค่ะ ที่ว่าร้านช่างพัดราคาไม่แพง เพราะว่าลูกค้าส่วนมากที่มาแก้คิ้วกับช่างพัดเคยสักมาราคาแพงมากเป็นหลักหมื่น หลักหมื่นกว่า สองหมื่นก็มีนะคะ หรือเกือบหมื่นก็มีค่ะ แต่คิ้วไม่สวยสมราคาต้องมาแก้คิ้วกับช่างพัดในราคาหลักพันเท่านั้น จนลูกค้าตกใจว่าทำไมราคาถูกจังมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม เมื่อเปรียบเทียบกับร้านที่เขาเคยไปสักมาแล้ว ร้านช่างพัดอาจไม่หรูหราจึงคิดราคาไม่แพงแต่ก็ไม่ถูกมากเหมือนกัน เพราะมั่นใจว่าฝีมือตัวเองดีพอสำหรับราคาที่ตั้งไว้ค่ะ จะเลือกสักคิ้วราคาไหนก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของลูกค้าเลยค่ะ เพราะร้านสักคิ้วทุกวันนี้มีให้เลือกเยอะมาก ส่วนจะเลือกสักคิ้วแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณลูกค้าเลยค่ะ เพราะทุกวันนี้จะมีชื่อเรียกแปลกๆใหม่ๆมาให้เรียกกัน ชื่อเหล่านั้นมันคือชื่อทางการตลาดเกิดจากโรงเรียนสอนสักคิ้วตั้งขึ้นเพื่อเรียกความสนใจจากนักเรียนให้ไปเรียนเพิ่มเติมกันค่ะ ไม่ว่าจะสักคิ้วแบบไหนจุดสำคัญที่สุดคือได้คิ้วสวยจริง ไม่ใหญ่ไม่ปริงไม่พัง เท่านั้นเป็นพอค่ะ จริงไหมคะ ถ้าไม่รู้จะสักคิ้วร้านไหนก็นึกถึงร้านช่างพัดได้นะคะ ไม่ว่าจะลบจะแก้ไขปรับทรงเติมสีหรือสักใหม่สวยๆ โดยไม่ต้องแก้ไขก็ทักมาค่ะ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่สุขุมวิทซอย เก้าสิบห้า ซอยตลาดบางจาก ร้านอยู่ท้ายตลาดเดินจากปากซอยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร ร้านจะอยู่ขวามือชื่อร้านคิ้วสวยบายอาจารย์พัดค่ะถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ